คำถามนะครับ สินเชื่อบ้าน uob นะครับ ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์และตอนนี้นะครับ ถ้าอยากจะกู้นะครับ ไปไปดูคำตอบกันนะครับ เพื่อนวันนี้พูดเรื่องสินเชื่อบ้านนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่หาสินเชื่อบ้านอยู่นะครับ การขอสินเชื่อเนี่ยบางทีเราก็ขอหลายที่เนาะ เพื่อดูว่าเขาให้เรา เยอะไหม ให้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมใช่ไหมครับ วันนี้ก็เสนออีกทางเรื่องหนึ่งนะครับ เพื่อนๆลองขอออนไลน์ของทาง uob ดูนะครับ ผมมีลิงก์ Affiliate โปรแกรมก็สามารถ สมัครนะครับ ผ่านลิงก์ที่ผมแปะให้ได้เลยนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถลงข้อมูลนะครับ แล้วก็ส่งเรื่องให้เจ้าหน้าที่ พอเจ้าหน้าที่เขารับเรื่อง เดี๋ยวเขาติดต่อกลับมาพูดคุยกับเราว่ามีขั้นตอนยังไง เรามีข้อสงสัยอะไรถามได้เลยนะครับ มีดียังไง ดอกเบี้ยตอนนี้แพงไหมนะครับ ของทาง uob นะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เขามีอะไร support บ้างเนาะ ก็จะมี บ้านใหม่ บ้านมือสองนะครับ เคลมว่า กู้สูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่เคสนะครับ กู้เพื่อสร้างบ้านก็ได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องหน้างานอีกทีว่าได้ถึงหรือเปล่าเนาะ อนุมัติไว สาม วันทำการ อันนี้เขาเคลมมาเองเลยนะครับ เขาเคลมมาเองนะครับ ส่วนดอกตอนเนี้ยไปเท่าไหร่แล้วใช่ไหมครับ ดอกตลอดอายุสัญญาเนี่ยเขาเคลมว่าอยู่ที่ หกจุดหนึ่งสาม ถึง เจ็ดจุดหนึ่งห้า ถ้าดูตรงนี้คือแม่งแพงมากนะครับ หกถึงเจ็ด เนี่ยแม่งคือแพงไว้ทุกคน แต่ช้าก่อนทำไมมันถึงแพงใช่ไหม เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ ไล่ลงมาก่อน ไล่ลงมาก่อน อันนี้เขามีกติกาที่เขาบอกว่าเมื่อปี หกหก เนาะ อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ เนี่ยเขาอยู่ที่ แปดจุดแปดศูนย์ ต่อปี ก็จะเคลมว่าของเขาถูกกว่า <laughs> ดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับ เออ ที่ ธนาคารเนี่ย แบงก์อื่นๆเนี่ย แบงก์ทั่วไปเขา เขา เขา เขาบอกอ่ะ มันจะเฉลี่ยอยู่ที่ แปด แต่ของเขาให้เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ด จะบอกว่าให้ถูกกว่าเขาว่างั้นเถอะนะครับ ทีนี้ ดูตรงนี้ดีกว่าครับ นี่นี่ เขาจะมีแบบขายพ่วงประกันภัยนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อผ่าน พร้อมประกันภัยเนี่ย ดอก สาม ปีนะครับ รวมๆ สาม ปีหารมาเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ห้า แต่ถ้าไม่เอาประกันก็อยู่ที่ สี่จุดสองห้า นะครับ ถ้าเป็นเลข สี่ จุดเนี่ย บอกเลยว่าปกติครับ ไม่ได้แพงแล้ว แล้วก็ไม่ได้ถูกมาก มันอยู่กลางๆ กลางๆกึ่งลงไปถูกนะครับ ประมาณนี้แหละ แบงก์อื่นๆก็ สามสี่ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็โอเคแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไมมันไปถึง หก ใช่ไหมครับ ก็เพราะว่า ถ้าปีที่สี่เพื่อนๆไม่ทำอะไรเลย ไม่ได้ไปทำเรื่องขอ รีไฟแนนซ์ นะครับ หรือว่าขอ retention อธิบาย รีไฟแนนซ์ ก่อนคืออะไร ก็คือเราไปกู้ธนาคารอื่นนะครับ มาปิดธนาคารเก่า แล้วก็ เป็นหนี้กับธนาคารใหม่ แล้วธนาคารใหม่เขาคิดดอกเบี้ยถูกกว่าธนาคารเก่า สรุปที่ใหม่เขาให้ดอกเบี้ยถูกกว่านะครับ เราก็เลยไปเป็นหนี้กับที่ใหม่แล้วก็ปิดที่เก่าโดยใช้เงินจากที่ใหม่ อ่า งงไหม ไม่งงเนาะ <laughs> ผมเริ่มงงแล้วนะครับ ส่วนการ retention ก็คือเป็นหนี้กับธนาคารเดิม แต่ว่าไปทำเรื่องขอลดดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งมันดีกว่าตรงที่ว่า เอกสารนะครับ อาจจะไม่ได้ต้องใช้เยอะเหมือนการรีไฟแนนซ์นะครับ แล้วการรีไฟแนนซ์เนี่ยมันก็จะมีพวกค่านู่นค่านี่พอสมควรอย่างเช่น ค่าสำรวจ ค่าตรวจงาน ค่าสแตมป์อากร ค่าจดจำนองนะครับ เนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มมา แต่ถ้าที่ใหม่เขาให้ดอกเบี้ยดีกว่ามากๆ ไปเลยครับ นิดๆหน่อยๆให้ก็ไปเถอะ เพราะว่ามันจะเป็นระยะยาวนะครับ เออ มันจะเป็นเงินระยะยาวที่มันช่วยได้เยอะ สมมติจ่ายเดือนละหมื่นเนี่ย แล้วลดลงมาเหลือสัก แปดพัน เนี่ย โอ้โห เงิน สองพัน เนี่ยมันช่วยเรื่องของสภาพคล่องเยอะเลยนะเพื่อนๆนะ โอเคไหม อ่ะ กลับมาตรงนี้ ถ้าปีที่สี่เนี่ยเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ เอ็ม อาร์ อาร์ มันจะลอยตัวดอกเบี้ยเราแล้ว อันนี้บวกมาอีกหนึ่งกว่านะครับ จาก สี่จุดศูนย์ห้า ก็จะเป็น หกจุดหนึ่งสาม จากจ่ายอยู่เดือนละ หนึ่งหมื่น อาจจะเป็น หมื่นสองพัน อ่า เห็นไหม อยู่ๆ กูต้องจ่ายแพงขึ้นทำไมวะ อะไรประมาณนี้ อยู่ๆมันจ่ายแพงขึ้นเว้ย โดยที่ อ้าว ทำไมจ่ายแพงขึ้น เพราะว่าเพื่อนๆ ไม่ได้ไปทำ retention หรือ refinance ไง เออ จ่ายไปเรื่อยๆแบบนี้ เสียเปรียบแบงค์นะครับ เพราะฉะนั้น สาม ปี จัดการเลยครับ retention หรือว่า refinance จัดไปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เหนื่อยนะครับ แล้วก็ กติกาก็เนี่ย สองหมื่น นะครับ ขอได้แล้วนะครับ ลอง ลองขอ ลองยื่นดูนะครับ แล้วก็อายุงาน สอง ปีนะครับ ประมาณนั้นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยนะครับ เดี๋ยวลิงก์สมัครนะครับ ผมแปะให้นะครับ เนี่ย เพื่อนๆกรอก ข้อมูลนะครับ แล้วก็ตกลงยินยอมเงื่อนไข แล้วก็ตกลงส่งเรื่องไป เจ้าหน้าที่รับเรื่องติดต่อกลับ แล้วก็คุยกัน ถ้าเพื่อนๆมีคำถามสงสัยนะครับ ถามได้เลยนะครับ นี่เขาบอกเลยว่า รับเอกสารถึงที่นะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปไหน เดี๋ยวเขามารับเองนะครับ เขาอยากให้เราเป็นหนี้เขา <laughs> เดี๋ยวแปะไว้ให้ครับที่นี่ครับช่องของเรานะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วก็ ที่คลิปเพื่อนๆเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างบ้างแหละ หรือว่าอยู่ด้านข้างบ้างแหละ ก็จะมีลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ มีอะไรน่าสนใจอื่นๆใช่ไหม มีหมวดแดงๆคือสมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับ มีหลายใบเลยนะ ชอบใบไหนจัดได้เลยนะครับ ตอนนี้มีแถมกระเป๋าด้วยนะครับ แล้วก็หมวดสีส้มนะครับ ประกันรถยนต์ออนไลน์นะครับ หมวดสีม่วงนี่คือสินเชื่อบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ หมวดสีเขียวอุปกรณ์กีฬา หมวดสีน้ำเงินเป็น ไอ ที คอมพิวเตอร์มือถือนะครับ หมวดสีน้ำตาลนะครับ หมวดเบ็ดเตล็ดเลย มีทั้ง หนังสือออนไลน์นะครับ ช้อปปิ้งห้างดังนะครับ แล้วก็ Big C Lotus หรือไม่ก็เก็บคูปองส่วนลดอื่นๆของ Shopee Lazada นะจ๊ะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นตัวเลือกด้วย uob นะครับ สินเชื่อบ้าน ลองดูลองขอออนไลน์ดูนะครับ โอเคครับ